อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการใต้ร่มเงาษะกอฟะฮ ตอนสินเชื่อที่ฮาลาลผลิตรายการโดยสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮจำกัด สำหรับวันนี้เราจะมาติดตามการใช้ชีวิตของสมาชิกท่านหนึ่ง ซึ่งอาชีพหลักของเขาก็คือการเลี้ยงแพะ ซึ่งเป็นแบบอย่างของท่านนบีนั่นเอง การใช้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้พร้อมๆกันเลยครับ
บางทีก็เช้าๆนี่ก็ทำแบบนี้เนาะซอกแซกประมาณนั้นครับ ซึ่งก็นี่ข้างบ้านนี่ก็มีอยู่สี่ห้าตัว
เห็นมีอยู่สองสามตัว
มีแกะอะไรกัน
มันมีแก้กันเนี่ย
<laughs> ครับมีแกะกันเอามาเลี้ยง
หลังจากที่ได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จ ทุกวันบังหมานก็จะเดินทางไปยังฟาร์มแพะ เพื่อไปดูแลให้อาหารและทำความสะอาดฟาร์ม เรามาดูกันว่าการดำเนินชีวิตของบังหมานในการเลี้ยงแพะจะใช้ในรูปแบบอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม
อ่านแพ้มาแล้วไหมน้อง สุดสิบเซ่สอบ
ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมบังหมานเราก็จะต้องแวะซื้ออาหารสำหรับเพื่อไปใช้ในการเลี้ยงแพะขุนก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้เดินทางมาถึงยังฟาร์มแพะของบังหมานแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ขั้นตอนในการทำงานของการดูแลฟาร์มแพะนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาเช็คเรื่องอาหารของแพะและทำความสะอาดของโรงแพะให้เรียบร้อยนะครับ
เพราะว่ามันจะเกิดนะ มันจะเข้ามาเกิดในนี้เอง ใช่พอ พวกนี้มันจะไม่กวนเลย คือว่ามันตัวนี้ถ้าว่าที่เกิดนะ มันจะเข้า มันจะเข้าไปเองตัวนี้ที่เกิดนะ
กี่เดือนเลย
แต่นั้น ประมาณ4 เดือนได้แล้วมั้งคะไม่น่าแล้วที่เกิดหน้านุ่มเริ่มลงเลยนะ
หลังจากที่บังหมานได้ทำความสะอาดที่โรงแพะเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่เตรียมอาหารสำหรับแพะ ซึ่งแต่ละคอกนั้นจะมีการผสมอาหารในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน
ประมาณสักวัน8 โล ถึงที่เรียกคือเป็นอาหารยาก ทำว่ายากไหมมันก็ไม่ยากถ้าว่าทำด้วยใจ คนต้องใจรักนะทำงานได้แต่ละอย่างนะ ถ้าว่า เราไม่รักกับอาชีพมันก็ทำเพราะฟื้น แต่ว่าถ้าว่าเราใจรักกับมัน มันก็ทำได้มีความสุข
สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากบังหมานนะครับ นั่นก็คือการทำงานด้วยใจรักในสิ่งนั้น เมื่อทำแล้วจะทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เอาอาหารที่ได้เตรียมไว้เอาไปให้แพะที่ในฟาร์มกันต่อนะครับ
ไม่รู้ไปได้ ได้ พอได้ยินเสียงรถร้องทันที มันรอแล้วมันรอแล้วอ่ะ ถึงเวลาของมันนะ คือว่ามันว่านี่เราจัดไปเลยใช่ไหม คือว่าแต่ละขอก ขอกใน ขั้นตอนการอาหารแต่เช้า เกี่ยวกับการอาหารนั้นใช้ไปแล้วซึ่งนี้เราไปหาเป็นอาหารหยาบแล้วให้มันได้เกี่ยวเล่นๆแต่เดียวนี่ คือว่าเนี่ย คนแต่ว่าเราว่าจะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวนั่นคือว่าเราได้เนี่ย ได้พาป้าในแกอายุตอนนี้ประมาณ70ปีแล้วแต่ว่าสามารถ ทำงานแบบเกี่ยวกับเลี้ยงแพะนี้ได้เลยคือว่าหนึ่งคือว่าทำให้จิตใจมีความสุข ซึ่งเราก็ได้ให้ความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับแกคือว่าได้ใช้ ให้มีรายได้ ได้มีรายได้ในยามชรา แต่ละวันนี้มันไม่ใช่ว่าโรยโดยดอกกุหลาบนะคือว่ามันต้องบุกต้องบากบั่นต้องว่างที่ได้รักบ้านคือว่าต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน คือว่าบางทีเราก็ต้องไปหาไกลๆว่างที่ได้แต่ว่าช่วงนี้ทางป่ามันก็ไม่ค่อยมี เข้ามาถึงสวนเลยตอนนี้ คือว่าคง คือว่าเขากำลังเทงส่วนนี้อะไรบ้างเนาะ อ๋อยอดตรงนี้เลย
และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมบังหมานก็ได้เดินทางมาถึงสวนปาล์มนะครับ เพื่อที่จะมาตัดใบปาล์มให้แพะไว้สำหรับกินเล่นนั่นเองนะครับสำหรับอาหารชนิดนี้นะครับสัตว์สามารถนำมาเคี้ยวเอื้องได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็น ของเทว่า พี่น้องเราเลือกใช้เลยคือว่าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเราก็สามารถเอาไปให้แพะได้35ทางวันนึง คือว่าเราจะไม่เอาเลือไปเพราะว่าเรากำหนดว่า มันก็กินพอดีต่อวันนะ คือว่าตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยของวันนี้นั่นคือว่าเราไปหาทางป่ามาเรียบร้อยแล้ว จากในสวนที่ว่าเขาไปแทงนะซึ่งก็ เราก็เลยใส่ให้มันได้เขียวเล่นๆได้เขียวเอื้องไป ก็เดี๋ยวหัวมันกินอาหารไปมันแค่เขียวนี้ไป ซึ่งอันนี้ เราใช้ของประมาณ2ทางนี่พอแล้ว แต่ละวัน นี่แพะประมาณ10ตัว แต่ว่าอาหาร มันก็กินไปทั้งวันทั้งคืน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อนายสมศักดิ์วังซอบ หรือชื่ออับดุลเราะห์มาน บ้านอยู่ที่หมู่ที่3บ้านควนแต้วอำเภอคลองถมจังหวัดกระบี่วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดเกี่ยวกับ อาชีพการเลี้ยงแพะ ซึ่งเป็นอาชีพที่ว่าผมได้เดินตาม สุนนะห์ของท่านนบีคือว่าเลี้ยงแพะและก็ค้าขาย คือว่า จากเริ่มต้นของผมเริ่มจาก2ตัวแต่ว่ามา อยู่มาวันหนึ่ง อัลลอฮ์ได้ดลบันดาลใจของผมมัน ให้อย่างก้าวไปเข้าไปคุยกับสหกรณ์ษะกอฟะฮ ซึ่งผมตอนนั้นผมไม่มีเงินทุน คือว่าแต่ว่าจิตใจของผมมัน อยากเลี้ยงอยากสร้างงานให้กับตัวเองอยากสร้างงานให้กับครอบครัว ซึ่งผมก็ได้ไปปรึกษาฝ่ายสินเชื่อว่าทำบันพรือ ให้ผมมันได้มีอาชีพ จาก2ตัวกลายเป็น10ตัว ซึ่งผมก็ได้คุยแต่ก็ผมก็ได้กู้ สินเชื่อครั้งแรก 50,000 บาท ซึ่งใน 50,000 บาทนั้น ซื้อแพะได้ประมาณ10ตัวแต่ก็ส่วนที่เหลืออีก 20,000 เป็นทุน ในการใช้จ่ายเรื่องอาหาร ซึ่งผมจะเลี้ยงประมาณ4เดือน4เดือนพอว่า4เดือนปุ๊บก็ ขายไปจากจุดเริ่มต้นของผม10ตัวคือว่าตอนนี้ ในระยะเวลา 7-8 ปีของผมตรงนั้น สามารถทำให้ผมมีเงินทุนแต่ว่าเพิ่มขึ้นและก็มีกำไรแต่ว่าได้กินได้ใช้เยอะและก็ มีปัจจัยในการเลี้ยงดูครอบครัว อยากบอกสำหรับคนที่ว่า กำลังชมดูเนี่ย คนที่ไม่มีเงินทุนนี้ทำบันพรือเราไม่มีเงินทุนเราสามารถ ไปพึ่งตรงไหนได้มั่ง ในเมื่อเทว่าเรามีความคิดเรามีความคิดว่าเราอยากทำงานนี้แต่ว่าเราก็ต้องไปหาที่พึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ที่ว่าได้มีทางนำได้ยะทางนำให้ผมเนี่ยได้ไปพบกับ สหกรณ์ษะกอฟะฮ ซึ่งพอเข้าไปอยู่ในนั้นแหละมีความอบอุ่นใจ มีความสบายใจแต่ว่า เราสามารถเอาต่างสิ่งที่ฮาลาลนั้น มาใช้ในการประกอบอาชีพสำหรับพี่น้องคนไหนแต่ว่า ว่าไม่มีทุนหรือว่าท้อใจว่า เราไม่มีงานทำเนี่ยข้าวเรายางก้าว ยางข้าวไปเลยครับว่า ว่าเขาให้คำปรึกษาอะไรให้กับเราได้มั่งคือว่าบางทีเราคิดคนเดียวเนี่ย เราอาจจะคิดไม่ออกแต่ว่าในเมื่อเราได้มานั่งคุยได้หลายๆคนคือว่าเขาได้ช่วยระดมความคิดตรงนั้นคือว่าsakofahเขาได้ระดมทุนระดมความคิดตรงนั้นว่าทำเพื่อให้ได้ช่วยเหลือพี่น้องโคแต่ว่าไม่มีเนี่ยทำไม่มีรายได้ขึ้นมา พี่น้องท่านใดแต่ว่า คิดว่า อยากจะ ขอคำปรึกษาก็ให้สามารถ ไปคุยได้ครับที่สหกรณ์ษะกอฟะฮตอนนี้มันก็มีหลายสาขาแต่ว่าเราสามารถโยใกล้ตรงไหนเราก็สามารถไปตรงนั้นได้สุดท้ายนี้ขอให้อัลลอฮ์ ได้เปิดทางนำได้ดลบันดาลใจให้กับ ทุกๆคนที่กำลังท้ออยู่เนี่ยว่า ให้ทำเพื่อก็ได้ให้เรามีงานทำได้เลี้ยงครอบครัว และก็เดินทางไปสู่อัลลอฮ์ในอาคิเราะห์
และในทุกวันหลังจากที่บังหมานได้เสร็จภารกิจจากการเลี้ยงแพะ บังหมานก็จะใช้เวลาที่เหลือในการขายโรตีบนรถสามล้อคู่ใจ นี่คือการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของบังหมาน สำหรับครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหน และติดตามการดำเนินชีวิตของสมาชิกท่านใด ก็อย่าลืมฝากติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสมาชิกท่านใดอยากให้เราได้ไปถ่ายทอดการใช้ชีวิตในแต่ละวัน สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์